ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่นะในช่วงนี้ อาตมากำลังนำเรื่องของอานิสงส์การให้ทานมาบรรยายให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกันก็คงจะ ผ่านไปหลายวันพอสมควรนะคงจะเป็นเดือนนะ หรือว่าอาจจะเกือบสองเดือนแล้วโยมที่โยม ฟังเรื่องของการให้ทานเนี่ย ญาติโยมก็คงจะเห็นอานิสงส์ของการให้ทาน มากนะตาม นะ ที่ พระสูตรแต่ละสูตรที่อาตมาได้นำมาอ่านแล้วก็บรรยายเป็นตัวอย่างนะว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ของ การให้ทานไว้ว่าอย่างไรบ้างนะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ อาตมาจะให้ญาติโยมได้ฟังเรื่องของพราหมณ์ที่ยากจนแต่เขาก็สามารถ ถวายทานได้เรียกว่าทำในสิ่งที่ทำได้ยากนะอันนี้อานิสงส์ก็ ให้ผลทันตาเลยโยมอยู่ใน ขุททกนิกายคาถาธรรมบทนะ เล่มที่หนึ่งภาคที่สองตอนสาม ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกเลยในพระไตรปิฎกเล่มนี้ เรื่องพราหมณ์ชื่อจุเรกะสาดก พราหมณ์มี ผ้าสาดกผืนเดียวโยม ชื่อตาม นะชื่อตามความเป็นอยู่นะโยมนะมีผ้าสาดกผืนเดียวผ้าห่ม ผ้าห่ม จึงได้ชื่อว่าจุเรกะสาดกนะ ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพราหมณ์ชื่อจูเรกะสาดก ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอภิธเรถกรยเนเป็นต้น พราหมณ์และคหบดีผลัดกันไปฟังธรรม ความพิสดารว่าในการแห่งพระวิปัสสีทศพลได้มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อมหาเอกสาดก คือในเรื่องของในสมัยอดีตนั้นก็มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเหมือนกันโยมนะ เรื่องอ่าพราหมณ์เอกสาดกเนี่ย คือถวายผ้าผืนเดียวแด่พระพุทธเจ้าเนี่ย ในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีเนี่ยก็มีพราหมณ์ ถวายผ้าสาดกผืนเดียวเหมือนกันนะแต่ในการนี้พราหมณ์นี้ได้เป็นพราหมณ์ชื่อจูเรกะสาดก ในเมืองสาวัตถี นะในปัจจุบันในสมัยยุคพระพุทธเจ้าของเราก็มีพราหมณ์ยากจน ถวายผ้าแด่พระพุทธเจ้าผืนหนึ่งเหมือนกัน ก็ผ้าสาดกสำหรับนุ่งของพราหมณ์นั้นมีผืนเดียว แม้ของนางพราหมณีก็มีผืนเดียว ทั้งสองคนมีผ้าห่มผืนเดียวเท่านั้น ผ้านุ่งคนละผืนโยม แต่ผ้าห่มนั้น มีอยู่ผืนเดียวนะก็ คงจะผลัดกันห่มนะ ในเวลาไปภายนอกพราหมณ์หรือพราหมณีย่อมห่มผ้า ผืนนั้น ภายหลังวันหนึ่งเมื่อเขาประกาศการฟังธรรมในวิหาร พราหมณ์กล่าวว่านางเขาประกาศการฟังธรรมเจ้าจักไปสู่สถานที่ฟังธรรม ในกลางวันหรือกลางคืน เพราะเราทั้งสองไม่อาจไปพร้อมกันได้เพราะไม่มีผ้าห่ม นางพรามณีตอบว่านายฉันจักไปในกลางวัน แล้วได้ห่มผ้าสาดกไป <laughs> โยม อืมนี่ขนาดเป็นคนยากจนนะโยมเขาก็ยังมีศรัทธาที่จะ ไปฟังธรรมะที่วิหารนะนะ ทีนี้นางพรามณีก็บอกว่าเขาจะไปตอนกลางวันโยมแต่ว่าให้สามี พราหมณ์ผู้ชายเนี่ยไปตอนกลางคืนนะ ทีนี้แล้วก็ได้ห่มผ้าสาดกไป พราหมณ์คิดบูชาธรรมด้วยผ้าสาดกที่ห่มอยู่ พราหมณ์ยับยั้งอยู่ในเรือนตลอดวัน คือว่าตอนที่ภรรยาเข้าไปฟังธรรมตอนกลางวันนะพราหมณ์ผู้ชายก็อยู่บ้านโยม ต่อกลางคืนจึงได้ไปนั่งฟังธรรมทางด้านพระพักตร์ พระศาสดา ครั้งนั้นปีติห้าอย่างซาบซ่านไปทั่ว สรีระของพราหมณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว เขาเป็นผู้ใคร่จะบูชาพระศาสดาคิดว่า ถ้าเราจักถวายผ้าสาดกนี้ไซ ผ้าห่มของนางพรามณีจักไม่มี ของเราก็จักไม่มี ขณะนั้นจิตประกอบด้วยความตระหนี่พันดวงเกิดขึ้นแล้วแก่เขา จิตประกอบด้วยศรัทธาดวงหนึ่งเกิดขึ้นอีก จิตประกอบด้วยความตระหนี่พันดวงเกิดขึ้นครอบงำศรัทธาจิตแม้อีก ความตระหนี่อันมีกำลังของเขาคอยกีดกันศรัทธาจิตไว้ดุจจับมัดไว้อยู่เทียวด้วยประการฉะนี้ โยมนะพอได้ฟัง ธรรมะจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย มีปีติอิ่มเอิบมากโยมซาบซ่านไปทั่วร่างกายเลย เขาก็คิดจะ บูชาพระพุทธเจ้าด้วยผ้าสาดกผืนเดียวที่ห่มอยู่เนี่ย แต่ก็มาคิดอีกทีนึงว่าเอ แล้วพราหมณีภรรยาเราเนี่ย จะเอาผ้าที่ไหนละห่มถ้าเราเอาไปถวายพระพุทธเจ้าโยม ก็อืม จิตตนีเกิดขึ้น ไม่ถวายโยม <laughs> พอจิตคิดจะถวายเกิดขึ้นมาใหม่นะจิตตนีก็เกิดขึ้นมาครอบงำอีก ตกลงก็เลย ไม่ได้ถวายโยม ทีนี้ชนะ มัจเฉรจิตด้วยศรัทธาจิตนะเมื่อเขากำลังคิดว่าจักถวายหรือไม่ถวายดังนี้นั่นแหละ ปฐมยามล่วงไปแล้ว ถวายดีหรือเปล่าเนาะโยม สี่ทุ่มผ่านไปแล้วโยม ครั้งนั้นครั้นถึงมัชฌิมยาม เขาไม่อาจถวายในมัชฌิมยามแม้นั้นได้ความตระหนี่กับศรัทธาก็รบกันอยู่นะโยมนะให้ไม่ให้ให้ไม่ให้นะ ใจคิดจะให้อยากจะให้ก็มีมากโยมแต่ก็นึกถึงภรรยาตัวเอง ว่าจะไม่มีผ้าห่มไม่มีผ้าคลุมเวลาออกไปนอกบ้านเนี่ย ก็นึกสองจิตสองใจนะโยม เมื่อถึงปัจฉิมยามแสดงว่าวันนี้ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมะตลอดคืนยันรุ่งนะ ปัจฉิมยามก็คงจะนู่นแหละตีสี่ตีห้าแหละโยม เขาก็คิดว่าเมื่อเรารบกับศรัทธาจิตและมัจเฉรจิตอยู่นั่นแล สองยามล่วงไปแล้ว มัจเฉรจิตนี้ของเรามีประมาณเท่านี้เจริญอยู่ จักไม่ให้ยกศีรษะขึ้นจากอบายสี่ เราจักถวายผ้าสาดกล่ะ ถ้าความตระหนี่เกิดขึ้นมากๆนี่มันคงทำให้เราจมลงไปสู่อบายทั้งสี่ คือนรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉานแน่ๆเลยก็เลยคิดว่า ยังไงยังไงก็ต้องถวายแน่ละคืนนี้เขาข่มความตระหนี่ ตั้งพันดวง ได้แล้วด้วยศรัทธาจิต ได้ทำศรัทธาจิตให้เป็นปุเรจาริกคือว่าเอาจิตที่มีศรัทธามากนำหน้าเลย จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเถอะนะขอถวายพระพุทธเจ้าละคืนนี้ ได้ถือผ้าสาดกไปวางแทบบาทมูลพระศาสดา ได้เปล่งเสียงดังขึ้นสามครั้งว่าข้าพเจ้าชนะแล้วข้าพเจ้าชนะแล้วโยมนะ โอ้โหต่อสู้กันมาทั้งคืนเลยโยมเนี่ย ทานของพราหมณ์ให้ผลทันตาเห็น พระเจ้าประเสนที่โกศล ทรง กำลังทรง ฟังธรรม อยู่ได้สดับเสียงนั้นแล้ว แสดงว่าคืนนี้พระราชาก็มาสดับพระธรรมเทศนาด้วยนะ ก็ตรัสว่าพวกท่านจงถาม พราหมณ์นั้นดูได้ยินว่าเขาชนะอะไร พราหมณ์นั้นถูกพวกราชบุรุษถามได้แจ้งความนั้นเรื่องที่ตัวเองรบ กับความตระหนี่แล้วก็เอาชนะความตระหนี่ได้นะ พระราชาได้สดับความนั้นแล้วทรงดำริว่าพราหมณ์ทำสิ่งที่บุคคลทำได้ยาก เราจักทำการสงเคราะห์เขา จึงรับสั่งให้พระราชทานผ้าสาดกหนึ่งคู่แก่เขาโอ้โยมนี่ พระราชาก็เลื่อมใสในพราหมณ์นะ ทำในสิ่งที่ทำได้ยากจริงๆโยมคนที่ไม่มีเนี่ยแล้วสามารถให้ได้นะ ไม่เหมือนกับคนรวยนะโยมนะโอ้โหมีข้าวของมากมาย แม้จะให้ไปมากก็ไม่เดือดร้อนอะไร แต่พราหมณ์คนนี้เขามีน้อยนะ ให้ไปนี่เดือดร้อนแน่ตัวเองก็ไม่มีผ้าห่มภรรยาก็ไม่มีผ้าห่ม ถือว่าทำในสิ่งที่ทำได้ยาก พระราชาก็ ศรัทธานะโยมถือว่าเลื่อมใสพราหมณ์ ก็ได้พระราชทานผ้า สาดกหนึ่งคู่เป็นรางวัลแห่งความดีนะ เขาได้ถวายผ้าแม้นั้นแด่พระตถาคตเหมือนกันอ้าวเอาไปถวายพระพุทธเจ้าอีก พระราชาจึงรับสั่งให้พระราชทานทำให้เป็นทวีคูณอีกคือสองคู่ สี่คู่แปดคู่สิบหกคู่ เขาได้ถวายผ้าแม้เหล่านั้นแด่พระตถาคตนั่นเทียว ต่อมาพระราชารับสั่งให้พระราชทานผ้าสาดกสามสิบสองคู่แก่เขา โยมเนาะ พระราชาก็เรียกว่า ยิ่งยิ่งยิ่งเลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปที่เห็นพราหมณ์มักน้อยสันโดษไม่ถือเอานะ พราหมณ์เพื่อจะป้องกันวาทะคือคำข้อครหาว่า พราหมณ์ไม่ถือเอาเพื่อตนบ้างสละผ้าที่ได้แล้วได้แล้วเสียสิ้น แหมน่าจะเอาไปใช้บ้างนี่อะไร พระราชาพระราชทานให้แล้วก็เอาไปบริจาคบูชาพระพุทธเจ้าเสียหมดเนี่ย น่าจะถือเอา น่าจะถือเอาให้กับตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้นะเขาก็คิดดียอมป้องกัน ชาวบ้านว่านะ จึงถือเอาผ้าสาดกสองคู่ จากผ้าสามสิบสองคู่นั้น คือเพื่อตนหนึ่งคู่เพื่อนางพรามณีหนึ่งคู่เอาไปฝากภรรยาหนึ่งคู่โยม <laughs> เออเห็นไหมโยมถวายไปแค่ผืนเดียวนะได้กลับคืนมาถึง สามสิบสองคู่โยมนะ แต่เขาก็ถวายพระพุทธเจ้านะ สามสิบคู่โยมตัวเองถือเอา สองคู่นะ อันนี้เป็นอย่างไร ได้ถวายผ้าสาดกสามสิบคู่แด่พระตถาคตทีเดียวฝ่ายพระราชา เมื่อพราหมณ์นั้นถวายถึงเจ็ดครั้งได้มีพระราชประสงค์จะพระราชทานอีก พราหมณ์ชื่อมหาเอกสาดกในกาลก่อนคือในกาลก่อนสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนที่โยมฟังมาตอนต้นนะ ได้ถือเอาผ้าสาดกสองคู่ในจำนวนผ้าสาดกหกสิบสี่คู่ ส่วนพราหมณ์ชื่อจูเรกะสาดกในบัดนี้ ได้ถือเอาผ้าสาดกสองคู่ในเวลาที่ตนได้ผ้าสาดกสามสิบสองคู่ โอ้แสดงว่ามหาเอกสาดก ในในในการก่อนโน้นโยมพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีน่ะ เขาคงจะถวายตอนปฐมยามนะตอนสี่ทุ่ม จึงได้ ถึงหกสิบสี่คู่โยม อืม ทีนี้เป็นอย่างไรโยมพระราชาก็ได้ทรง บังคับพวกราชบุรุษว่าพนาย พราหมณ์ทำในสิ่งที่ทำได้ยาก ท่านทั้งหลายพึงให้นำเอาผ้ากำพลสองผืน ภายในวังของเรามา พวกราชบุรุษได้กระทำอย่างนั้น พระราชารับสั่งให้พระราชทานผ้ากำพลสองผืน มีค่าแสนหนึ่งแก่เขาโอ้โยม ได้ผ้าดีชั้นเลิศเลยนะโยมนี่ พระราชา รับสั่งให้พระราชทานผ้ากำพล สองผืนมีค่าแสนหนึ่งแก่เขาพราหมณ์คิดว่า ผ้ากำพลเหล่านี้ไม่สมควรแตะต้องที่สรีระของเรา ผ้าเหล่านั้นสมควรแก่พระพุทธศาสนาเท่านั้น อืม เขาก็คิดดีนะโยมนะ คือเป็นคนยากจนโยมจะเอาผ้าดีๆ ที่เป็นผ้าของคนในชั้นสูงๆเช่นพระราชามหาอมาตย์เขาใช้เนี่ย ให้เราเป็นคนยากจนข้นแค้นเนี่ย หาเช้ากินค่ำจะมาใช้ผ้าดีๆมันน่าจะไม่สมควรแก่สถานะของตัวเองนะเขาก็คิดดีโยมผ้าชั้นดี ย่อมควรแก่บุคคลชั้นเลิศก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาคิดดีนะ จึงได้ขึงผ้ากำพลผืนหนึ่ง ทำให้เป็นเพดานไว้เบื้องบนที่บรรทมของพระศาสดาภายในพระคันธกุฎี ขึงผืนหนึ่งทำให้เป็นเพดานในที่ทำภัตกิจของภิกษุผู้ฉันเป็นนิจในเรือนของตน แสดงว่า พราหมณ์เขาก็นิมนต์พระมา ฉันภัตตาหาร ที่บ้านของเขาเหมือนกันนะโยมนี่ เขาจึงมีมีที่ฉันในเรือนโยม เอาผ้าผืนนี้มาขึงเป็นเพดานนะณที่พระนั่งฉันในเรือนของตัวเองนะ ในเวลาเย็น พระราชาเสด็จไปสู่สำนักของพระศาสดา ทรงจำผ้ากำผลได้แล้วทูลถามว่าใครทำการบูชาพระเจ้าข้า เมื่อพระศาสดาตรัสตอบว่าพราหมณ์ชื่อเอกสาดก ดังนี้แล้วทรงดำริว่า พราหมณ์เลื่อมใสในฐานะที่เราเลื่อมใสเหมือนกัน พระราชาก็เลื่อมใสในพระพุทธเจ้านะ แล้วพราหมณ์ก็เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าด้วย <laughs> อย่างนี้เรียกว่าเลื่อมใสในสิ่งเดียวกันนะโยม นะก็เลื่อมใสพราหมณ์ยิ่งขึ้นไปนะ รับสั่งให้พระราชทาน หมวดสี่ แห่งวัตถุเจ็ดอย่าง หมวดสี่ หมวดสี่แห่งวัตถุเจ็ดอย่าง ทำให้เป็นอย่างละสี่แก่พราหมณ์นั้นอย่างนี้ คือช้างสี่ ม้าสี่กหาปณะสี่พันสตรีสี่ ทาสีสี่ บุรุษสี่ บ้านสวยสี่ตำบลโอ้โหโยมเนาะ ของเจ็ดอย่างอย่างละสี่โยมเนี่ย อานิสงส์ทันตาเห็นเลยนะโยมเนี่ย ว่าด้วยรีบทำกุศล มีผลดีกว่าทำช้า ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่าแม้แม้กรรมของพราหมณ์ชื่อจูเรกะสาดกน่าอัศจรรย์ ชั่วครู่เดียวเท่านั้นเขาได้หมวด สี่แห่งวัตถุทุกอย่าง กรรมอันงามเขาทำในที่อันเป็นเนื้อนาในบัดนี้นั่นแลให้ผลในวันนี้ทีเดียว คือภิกษุทั้งหลายก็ชื่นชมพราหมณ์นะว่า ได้ทำบุญในเนื้อนาบุญที่ดีก็คือพระพุทธเจ้านะเป็นยอดแห่งเนื้อนาบุญ ที่เป็นทักขิไณยบุคคลผู้เลิศนะโยม ก็ทำให้เขา ได้รับอานิสงส์ทันตาเห็น ภายในวันนี้นะ พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เธอทั้งหลายนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเมื่อภิกษุกราบทูลว่าด้วยคาถาชื่อนี้พระเจ้าค่ะ จึงทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้าเอกสาดกนี้จักอาจเพื่อถวายแก่เราในปฐมยามไซนะคือช่วงก่อนสี่ทุ่มนะ เขาจักได้สัพพวัตถุ อย่างละสิบหก อืม ถ้าจักอาจได้ถวายในมัชฌิมยามไซช่วงสี่ทุ่มไปถึงตีสองโยม เขาจักได้สัพพวัตถุอย่างละแปด แต่เพราะ เขาถวายในเวลาจวนใกล้รุ่ง เขาจึงได้สัพพวัตถุอย่างละสี่ เห็นไหมโยม <laughs> คือว่าทำกุศลช้าโยมก็ย่อมได้อานิสงส์น้อยนะ แท้จริงกรรมงามอันบุคคลเมื่อกระทำไม่ให้จิตที่เกิดขึ้นเสื่อมเสีย ควรทำในทันทีนั่นเองนะถ้าจิตคิดทำดีเกิดขึ้น พระองค์ทรงบอกว่าให้รีบทำเลยนะ ด้วยว่ากุศลที่บุคคลทำช้า เมื่อให้สมบัติ ย่อมให้ช้าเหมือนกัน สมบัติในที่นี้ก็คืออานิสงส์ หรือวิบากที่เกิดขึ้นจากการทำบุญจากการทำดีนะ แต่เราทำดีช้าเนี่ย เราก็หาทรัพย์ได้ช้า ได้รับความสุขช้าๆ เกิดในสวรรค์ช้าโยมแจกของก็ได้ช้ากว่าเพื่อนนะเนี่ยเป็นวิบากของการทำบุญช้านะนะท่านบอกว่าให้รีบทำเลย เพราะฉะนั้นพึงทำกรรมงาม ในลำดับ แห่งจิตตุบาททีเดียว จิตตุบาทคือจิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้นเนี่ย ให้รีบทำเลยนะอย่ามัวชักช้า เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถาว่า อภิฏฐเรถกัลยาเนปาปาจิตตังนิวาระเยทันทังหิกระโตปุญญังปาปัสสมิงระมตีมโน บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดีพึงห้ามจิตเสียจากบาปเพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ใจจะยินดีในบาป โยมเนาะ ตอนนี้ท่านขยายตรงนี้ว่า บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าอภิฏฐเรถะความว่า พึงทำด่วนๆคือเร็วๆจริงอยู่คฤหัสถ์ เมื่อจิตเกิดขึ้นว่าเราจักทำกุศลบางอย่าง ในบรรดากุศลทั้งหลาย ในบรรดาทานทั้งหลายมีถวายสลากภัตเป็นต้นควรทำไวๆทีเดียว โดยคิดว่าเราจะทำก่อนเราจะทำก่อน โดยประการที่ชนเราอื่นจะไม่ได้โอกาสฉะนั้น <laughs> คือว่า จะรีบแย่งทำก่อนเพื่อนเลยนะโยมนะ คนอื่นจะไม่ต้องมาแย่งเอาไปอะไรในลักษณะอย่างนี้ ตรงนี้คือเจตนามุ่งหมายก็เพื่อ ต้องการให้เราทำบุญเร็วๆอย่าชักช้านะ หรือบรรพชิต ก็คือพระโยมเมื่อทำวัด ทั้งหลาย มีอุปชายวัตรเป็นต้น ไม่ให้โอกาสแก่ผู้อื่นควรทำเร็วๆทีเดียวด้วยคิดว่า เราจะทำก่อนเราจะทำก่อน อืมอันนี้ก็จริงนะโยมนะ ถ้าคิดจะทำอุปชายวัตรอาจาริยวัตรเสนาสนวัตรเนี่ย รีบทำเลยโยมใครไม่ทำไม่เป็นไร เราทำเราก็ได้สั่งสมบุญกุศลให้กับตัวเองรีบทำก่อนเพื่อนว่างั้นเถอะ สองบทว่าปาปาจิตตังความว่า ก็บุคคลพึงห้ามจิตจากบาปกรรมมีกายทุจริตเป็นต้น หรือจากอกุศลจิตตุบาทในที่ทุกสถานคือว่า จิตที่ไม่ดีจิตที่เป็นอกุศลน่ะเวลาเกิดขึ้นณ ที่ใดๆเนี่ยท่านบอกว่าให้ห้ามมันเสีย อย่าพยายามให้มันเกิดนะนะ สองบทว่าทันทังหิกระโตความว่าก็ผู้ใดคิดอยู่อย่างนี้ว่าเราจักให้จักทำ ผลนี้จักสำเร็จแก่เราหรือไม่หนอคือสงสัยในผลของบุญอยู่นะ ชื่อว่าทำบุญช้าอยู่ เหมือนบุคคลเดินทางเดินทางลื่น ความชั่วของผู้นั้นย่อมได้โอกาสนะความชั่วมันจะมากระซิบว่า ไม่ต้องทำ ทำแล้วไม่เกิดประโยชน์ ทำแล้วเสียเปล่า ทำแล้วเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เรียกว่ามีความสงสัยเคลือบแคลงเหมือนเดินในทางลื่นนะโยมนี่ เหมือนกับมัจเฉรจิตพันดวงของพราหมณ์ชื่อเอกสาดกฉะนั้น เมื่อเช่นนั้นใจของเขาย่อมยินดีในความชั่วนะถ้าทำความดีช้าเนี่ย ใจมันจะ ฉีกออกไปแวบไปยินดีในความชั่วเหมือนพราหมณ์ตระหนี่แล้วมั้งอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าในเวลาที่ทำกุศลกรรมเท่านั้น จิตย่อมยินดีในกุศลกรรม พ้นจากนั้นแล้วย่อมน้อมไปสู่ความชั่วโดยแท้เห็นไหม เมื่อจิตเป็นกุศลดับไปนะโดยมาก มันก็จะน้อมไปสู่อกุศลโยม อ่ะนะตรงนี้คงคงเข้าใจโยมท่านบอกว่าถ้าคิดจะทำกุศลให้ทำเลยนะมันจะได้เป็นกุศลไวๆในการจบคาถาชนเป็นอันมาก ได้บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องพราหมณ์ชื่อจูเรกะสาดก จบ เดี๋ยวผมเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่อาตมานำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังถึงบุคคลผู้ที่ ยากจนแต่ก็มีศรัทธาในการให้ทานนะพวกเราไม่ได้จน ไม่ได้จนขนาดพราหมณ์นะ ถ้าไม่ให้นี่ก็โอ้ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วนะเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร